ถ้าหงายท้องในน้องหมาแปลว่าอะไรนะ ใครรู้บ้าง น้องหมาหลายตัวนะคะ มักจะชอบนอนหงายท้องให้เราลูบให้เราจับให้เราถูๆเกาๆ ซึ่งบริเวณท้องเป็นบริเวณที่นุ่มแล้วก็บอบบางมากๆ หากเกิดอันตรายบริเวณนี้อาจมีความเสี่ยงถึงชีวิตได้เลยนะคะ แต่ถ้าหงายท้องไม่ได้เกิดกับน้องหมาทุกตัวและกับทุกคนนะคะ น้องหมาจะยอมหงายท้องให้เฉพาะบางคนที่เขารู้สึกรักผูกพันและน่าไว้วางใจเท่านั้นจับและลูบบริเวณท้องเขาแบบนี้ และหลาย ๆ ครั้งที่เราพาน้องหมาออกไปนอกบ้านไปเดินสนามไปเดินห้าง มักจะไม่เห็นน้องหมาหงายท้องให้เราจับนะคะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมทำให้เขาเกิดความกังวลและรู้สึกเป็นห่วงค่ะ คือมันเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย เขาจะไม่ยอมหงายท้อง ดังนั้นหากน้องหมาตัวไหนอยู่ที่บ้านนะคะทำท่าหงายท้องให้เราจับให้เราลูบจงรู้ไว้เลยค่ะ เขากำลังบอกว่าเขารักคุณนะ เขาไว้วางใจคุณนะ และสถานที่แห่งนั้นคือที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขานะ นี่กลับบ้านไปลูบท้องเด็กๆกันนะจ๊ะ กินเก่งกินง่ายต้องเบเน่ แค่กดก็หมดจาน